ลูกทุ่งสแควร์ ลูกทุ่ง
ช่วงเพลงฮิตติดชาร์ตสนับสนุนโดย ยาดมสมุนไพรตราเชอเอม 90 ลูกทุ่งรักไทย ดังเพราะฮิต 100%
เย้ ต้อนรับด้วยการปรบมือแบบสนุกสนานนะฮะ ตอนนี้พวกเราสองคนอยู่ที่รายการลูกทุ่งสแควร์
ครับผมนะฮะแนะนำตัวก่อนเลยผมดีเจชัชชาติชนกรครับในช่วงเวลา 17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 90 ลูกทุ่งรักไทยวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ
ฟังช่วงหัวค่ำไปแล้ว ช่วงดึกห้ามพลาดนะฮะ5 ทุ่มถึงตี 1เราต้องเจอกัน แต่ว่ามาแค่2 วันนะครับผมก็คือคืนวันศุกร์แล้วก็คืนวันเสาร์เท่านั้นฝากดีเจจิระด้วยนะครับ
โอ้ ทำไมต้องทำ <laughs> อ๋อออนออน
เดี๋ยวอ้อนๆนะฮะ
วันนี้มีความพิเศษอะไรบ้างครับจีราจ๋า
พิเศษแน่นอนแล้วก็พิเศษทั้งเดือนด้วยนะครับสำหรับใครที่ไปเจอพวกเราที่เวทีลูกทุ่งสแควร์อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
ครับ
เราเจอกันมาโอ้โหแป๊บแป๊บ2 ปี
2 ปีแล้วเหรอ
2 ปีแล้วนะครับ ดังนั้น 2 ปีเราจึงรวบรวมแบบว่าคอนเสิร์ตต่างๆนานาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน
ครับ
ก็จะมีศิลปินหลายคนด้วยนะครับ โดยเฉพาะวันนี้ใครฮะคุณฮะ อะไรฮะคุณอะไรฮะคุณ อ๋อแมงยงโย่เหรอฮะ
ไม่ใช่ มีที่ไหนศิลปินแมงยังโย ตั๊กแตนชลดาครับคุณ
ฉายาคืออะไรนะคุณนะ
นักร้องสาวขวัญใจแฟนๆตั๊กแตนชลดา
อ๋อ เขาต้องบอกว่าคนนี้นะฮะเป็นขวัญใจของแฟนๆมาโอ้โหหลายยุคหลายสมัย
และต้องบอกว่าในช่วงโควิดผมแอบไปส่องดูคุณ
อุ้ยว่ามาคุณ
เขาทำอะไรนะขนมจีนใช่ไหมขนมจีน
ทำอาหารอยู่บ้าน
เออ
ล่าสุดก็เห็นทำหลายเมนูเลยขนมจีนก็น่ากินเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าวันนี้เรามากินเขาที่หน้าเวทีดีกว่า
ครับผม
แดนเซอร์คุณผู้ชมฮะ ชุดเต็มมากแน่นทุกตรงเลยฮะคุณ
ครับ อย่างนี้วันนี้ดีนะครับพี่ตั๊กแตนชลดานะครับมาฝาก2ผลงานเพลงนะครับเริ่มต้นด้วยผลงานเพลงโบกใหญ่
บกใหญ่ๆบกใหญ่ๆเอาบกใหญ่ๆบกใหญ่ๆเอาบกใหญ่ๆ
เสียเวลาพอแล้ว อีกเพลงหนึ่งครับกลร่องไปกลร่องกลร่อง
เสียเวลาไปดูแล้วคุณผู้ชมฮะติดตามเลยนะครับผมกับตั๊กแตนชลดา
อ๋อเหรอ
ขอเชิญพบกับลูกทุ่งสาวสายแซ่บตั๊กแตนชลดา
สวัสดีค่ะ
มาปลดปล่อยความเหงาเศร้าเซ็งกระโดดตัวเด้ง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 ใส่เสียงเพลงเฮฮา ประสาผู้เบาหาเอาไม่ก็ได้ดอกนาสิ่งที่เสียไปถือว่าท่านให้มาผิดพลาดธรรมดา ยกยอมาเป็น ครู หมู่เอ้ยเสียวเอ้ยจัดมาเลยให้เฮาจักโบกสิออกคอนออกโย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 กโศกเศร้าให้มันหล่นคู ผู้ใส่ไหลใจปักใส่ให้ไปฟังโลสูคืนนี้มีเฮามีแต่เฮาเพื่อนใต้เพื่อนรู้จัดชุดใหญ่มาดู หมู่เอ้ยให้ไว โบกใหญ่ๆโบกใหญ่ๆโบกใหญ่ๆเอาโบกใหญ่ๆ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 เอาโบกใหญ่ๆใหญ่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 ไหลลงคอดังโจกโจกบริโภคและดังเอือกตาเหลือกตาดอนทนช้ำดีดีกรีมือนี้สิขอจวดงานนี้สิขอจัดคืนนี้สิขอเจ้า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 ยาวนะเวทีดนตรีรถแห่ดีข้างแน่เล่นแซบลูกพี่ ขอออกลีลาลมหนักผู้ใส่บดีนี่ใส่ใส่ก็ไปโลดเอาไปโพดเอาไปโพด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 สิก็เสียวเฝ้าให้ ออกปลดปล่อยความง้อยความเหงากระโดดตัวเดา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 ให้ความเศร้าหลุดไป สักความชื่นบานบอกเคยยานผู้ใดสิใหญ่ ทำลายความช้ำที่กำเริบเสบสั้นฟังใจดับความทุกข์ด้วยโบกใหญ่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 อ้าวนี่ไปใส่ก็ไปโลด โบกใหญ่ๆโบกใหญ่ๆโบกใหญ่ๆเอาโบกใหญ่ๆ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 เอาโบกใหญ่ๆใหญ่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 ไหลลงคอดังโจกโจกบริโภคและดังเอือกตาเหลือกตาดอนทนช้ำดีดีกรีมือนี้สิขอจวดงานนี้สิขอจัดคืนนี้สิขอเจ้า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 ยาวนะเวทีดนตรีรถแห่ดีคักแน่เล่นแซบลูกพี่ ขอออกลีลาลมหนักผู้ใส่บดีนี่ไก่ใส่ก็ไปโลดเอาไปโพดเอาไปโพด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 โพ ดโพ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 ดที่ขอสูดเป่า ให้ ออกปลดปล่อยความง้อยความเงากระโดดตัวเดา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 ให้ความเศร้าหลุดไป สักความชื่นบานโบกขยานผู้ได้สิ่งใหญ่ ทำลายความช้ำที่กำเริบเสริมสรรฟังใจดับความทุกข์ด้วยโบกใหญ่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 อ้าวไปใส่กับไปโลด สนุกกันต่อเลยเนี่ยกับบทเพลงที่อยู่ในอัลบั้มชุดใหม่ล่าสุดเช่นเดียวกันเนี่ยเพลงนี้มีชื่อเพลงว่ากลร้องนะจ๊ะ ตั้งแต่ละพออายมือนั้นน้องนี่อยากสิไปเป็นดอกอยากสิไปเป็นเจ้าของของอายน้องมาแข่งแห่งเฮ็ดจังใดจังสิได้ฮักกันได้มีความสัมพันธ์ยามแลงอยากให้ไทยนักทุนในคำแพงได้นอ แม่บอกขันยังเป็นลูกเคยให้ลูกมาอยู่บ้านก่อนสายให้เตรียมประจำมันนำได้น้องสิพาไป ไปกลร้องกลลองกลไปกลร้องกลลองกลไปกลร้อง ไปกลร้อง ไปกลร้องกลลองกลไปกลร้องกลลองกลไปกลร้อง ไปกลร้อง ร่องน้ำบ้านน้องมันตันอ้าวให้อ้ายมาดันดันดันร้องให้ แม่น้องบอกยังอ้ายกะเฮ็ดให้เสร็จไป เพื่อเฮาสิได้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 ฮักกัน แม่บอกขันยังเป็นลูกเคยให้ลูกมาอยู่บ้านก่อนสายให้เตรียมว่าจะมันนำได้น้องสิพาไป ไปกลร้องกลลองกลไปกลร้องกลลองกลไปกลร้อง ไปกลร้อง ไปกลร้องกลลองกลไปกลร้องกลลองกลไปกลร้อง ไปกลร้อง ร่องน้ำบ้านน้องมันตันเด้อ ให้อ้ายมาดันดันดันร้องให้ แม่น้องบอกยังไอ้กะเฮ็ดให้เสร็จไป เพื่อเฮาสิได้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 ฮักกัน ไปกลร้องกลลงกลไปกลร้องกลลงกลไปกลร้อง ไปกลร้อง ไปกลร้องกลลงกลไปกล ร้องคนลองคนไปคนร้อง ไปคนร้อง ไปคนร้อง ไปคนร้อง
โอ้โหคุณสุดยอดมากเลยอ่ะ
จริงๆผมจะบอกให้ว่าผมเคยอยู่กับพี่ตั๊กแตนชลดา
ว่า เป็นยังไงบ้างคุณเล่าสิ
ต้องบอกว่าแต่ก่อนนี่จะไม่ค่อยมีการเต้นแบบนี้เลยนะต้องบอกว่าร้อง คน
คนที่ไม่ใช่แฟนไว้พอแล้ว
ไม่ ใช่เฟน <laughs> นี่นะฮะนี่คือการพัฒนานะฮะของศิลปินนะฮะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนี่ตรงวู้ยเต้นใหญ่เลย
ครับ ถือได้ว่าเป็นการปรับลุคที่ กลับมาดังอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับผมแน่นอนนะฮะตั๊กแตนชลดาบอกว่าจะไม่มาแค่นี้
สร้างสีสัน
เขาจะไปต่อไม่มีอะไรหยุดเขาได้แม้กระทั่งส้มหยุดก็ไม่สามารถหยุดได้
ฉันบอกให้ส้มหยุดทำไมไม่หยุด
หยุด ได้ไม่มีอะไรกั้นด้วย
หยุดโดยไม่มีอะไรกัน
<laughs> ช่วงหน้านะฮะคุณผู้ชมก็ไม่สามารถกั้นเขาได้พวกเราสองคนก็ไม่สามารถกั้นเขาได้ดังนั้นห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนติดตามต่อเลยนะครับกับตั๊กแตนชลดาในช่วงหน้ากับรายการลูกทุ่งสแควร์ครับ
ลูกทุ่งสแควร์ ลูกทุ่งสแควร์